This is lightsaber.
มากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
Yeah, lightsaber.
มันใช้ยังไงกูยังไม่รู้เลยเฮีย
I am Jedi.
มันตุปอง
May the Force be with
ฆาตกร
มัน
you, man.
ไม่เอานะ
ตุปองตุปองตุปอง
I am Jedi.
มันตุปอง มันตุปองตุปองตุปองมันตุปอง
ดูสิฆาตกรตัวไหนจะไม่เจอพลังฟอร์สของข้า จำไม่ได้วะ
อื้อหือด่านนี้นี่อิดกูอยู่ข้างหลัง
อ้าคือ ด่านที่เราแพ้ลีเจียนไปในคลิปล่าสุดของพี่อิด
ลงการ ลงงานแสดงบำบาดเฮ้ย นั่น ข้างหลัง
โอ้ยเฮียกระตุกกระตุก
May the Force be with you.
ลง อ่านบอด
ผมคือ Jedi ผมมี
โอ้ยกระตุกอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยกระตุกไอ้สัตว์กระตุกจัดๆเลย
lightsaber จบแล้ว ไปเล่นอะไรมา
ไม่รู้เนี่ย
เออว่ะ มันก็ดูกระตุกหน่วงๆอะ แต่ว่าอุตส่าห์จะเป็นเจไดทำไมมันหน่วงอย่างนี้วะ
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยเฮ้ย
หมอกก็หนาด้วยใครเอาหมอกมาวะ
เพื่อนพังโทเทม
เอามาพีเหรอครับหมวก ถ้าเป็นตัว stealth เราก็แตกเองอะเด็กไอหมอกเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ย้โอ้ยโอ้ยกระตุก
โอ ย
ไปฟังกับเพื่อนอยู่เอ้ยไมเคิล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 
โดดละ จบแล้วชีวิต
ไอ้สัตว์กระตุกไอ้เหี้ยกระตุกกระตุกโอ้ยโอ้ย
ได้ เดี๋ยวมันก็บินแล้วมั้ง
เกมแรกมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
เกม2ก็คงไม่ได้เล่นอ่ะ
นานจัด
ไม่เคลื่อนให้มันเฟส2ทีสิ
เอาโอ้ย
ล่วงซะแล้ว
ล่วงไกลอยู่
มันฟันโคตรสุดอะ
อะไรอ่ะ ไมเคิลขั้นหนึ่งเอง รีบแตกไปไหน
มันฟันไก่มาก
May the Force
สวยงามโคตร
be with you.
Dead on the floor
พี่จะเอาดาบ lightsaber ไปฟันคอมัน
ไปทางที่ไม่มีใครอยู่
เดี๋ยวไปช่วยเฟรมเอง
มันน่าจะเลาะกลาง Help me please โยโย
อุ้ย
โย
เลาะกูไง
โย โย
พี่มาพร้อมดาบ lightsaber แล้ว
โย
กำลังถึงใน
โยโย
3 2
โย โย
1
ฮิวเลยไล่พี่หนันอยู่ ติ้งนิ่งกิ้ง
ฮะเพื่อนโดน นันโดน damage แล้ว1ดอก
ให้เฟสสองพออย่าเฟสสามนะ
เหี้ยเพื่อนโดน
พี่ร้องทำไมเนี่ยโอ้
ต่อเลยจริงๆ เป็นไงล่ะ พลังฟอนของพี่
เอ้ยไม่ได้แดก กูหรอกบอกเลยอีหนู
The Fort The Fort Over Power ทำไมรู้สึกพี่นันเข้ามาจังเลย
สุดจัดอะคนเนี้ย
หลัง
ยังไม่ได้ใช้ lightsaber สักกระบวนท่า
พี่ก็ไปต่อยกับมันดิ
โดนเจอแล้วโดนเจอแล้ว
ไหนเครื่องอยู่ไหน
แป๊บนึงค้นกล่องก่อน
โอ้โหอุ้ยฟันว่าวฟันว่าวอ้าวเฮ้ย ทำไมพี่ใช้ไฟฉายไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อ้าว
ถูกแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลเฮ็ดอีหยังอยู่หนอยแม่
เวแล้วเวแล้ว ไฟฉายทานบูด <laughs> ก่อนจะทืบเครื่องเดิมอีกอะมันไม่ยอมให้ปั่นจริงไหมเครื่องนี้
ไปสายพัง เนียนจัดจัด
ใครก็ได้
มันกลับไปเครื่องเดิมอีกแล้ว
มันห่วงเครื่องเนี้ย
อ้าวมันเห็น อ้า
แล้วจะไปปั่นเครื่องเดิมทำไมพี่ก็บอกอยู่ว่ามันกระทืบเครื่องเดิม
ไม่มีไม้เลยอะ เล่นยังไงเนี่ย
ก็เล่นหน้าต่างไปครับ
ไม่ทันเลย
คนอื่นปั่นเครื่องอยู่นะ
อุ้ยมีดมันยาว900 เมตร
เราตื่นเต้นเองมีดไม่ยาว
นะมันไปไหนวะ
เราได้ยินเสียงเครื่องที่นี่ปั่นวะ
อืม ไม่ได้ยิน ไม่มีไม้เลยฮะมันไปทางท่านนะ เห็นด้วย
ไอ้เหี้ยเห็นเฉย
ลากไปไกลลากไปไกลลากไปไกล
ทางนั้นไม่มีไม้อย่าไป
เอา เชิดกำลังจะไปช่วย
ทางนั้นไม่มีไม้ อ่ะอ่ะอ่ะไอ
ก็นั่นไงพี่นันยังคว่ำอยู่เลยนั่นคืออะไร
ขวา อ้าว
กลับไปวะ
ไปปั่นตรงนั้นระวังเจอตัวนะ
ผมปั่นเร็วมากเพราะผมมีกล่องโซดา
โอ้ยหนืดหนืดหนืดหน่วงหน่วงหน่วงเซิร์ฟเป็นราย
โอ้ยมันเห็นมันเจอตัวมันเจอตัว
พี่ก็บอกแล้วไงเนี่ยเฟรมอะ
อ้า เนี่ยโคตรยาว
เนี่ยเฟรมเป็นตัวถ่วงหนึ่งตัวแล้วแตกแล้วเนี่ย
ตัวถ่วงหนึ่งตัวนะเจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะ
ปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่บอกแล้วไง ว่าเราอะ ชอบแอบใกล้ๆแล้วมันก็เห็น
คือ
แตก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  หายแล้วจ้า
กูเกลียดด่านนี้ ขอเป็นด่านแบบที่พำนักของอาสลอฟ
โอ้
ไอ้เหี้ยมันทำเหี้ยอะไรกันแล้ว
ฉันไม่ใช่เทวดา ถ้าจะให้อภัยทุกที่อย่าพูดอย่างนี้ย่าย่า
คืออะไรรถ
ใหญ่
ไม่
ไอ้เสือ
มีอันนั้นด้วยไม่มีไม้
ไปอีกไว
เรียบร้อยย้ายยา
แตกแล้วตัวถ่วงตัวที่สองอะ
เพื่อนทำเชี่ยเลยเพื่อนแคสโทเทม เพื่อนแคสโทเทมสมดเลย ไม่ปั่นเครื่องอ่ะท่าน
หาเครื่องอยู่
เอื้อ
เมื่อกี้ไม่ใช่เครื่องนะ
ทีแรก ไม้มันหายากจริงๆนะแบบ หน้าต่างโดดปุ๊บก็มันตามทันละเฟสสามอะ
แหม
Lightsaber ก็ยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะคือก็จริง มันไปทางด้านขวามือกู
ก็คือทางนั้นน่ะแหละ เนียนจัด
มาเลยชีวิตวิ่งมาเลย พอเราวิ่งมาเลยมันหมดแล้วกลัวอะไร
เสร็จแล้วเท้า
เอ้ยไอ้เหี้ยไม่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 
เฟสสองแล้วเฟสสอง
เพื่อน
ไม่ไม่
ทันได้ทันได้
มาช่วยกูละเพื่อนมาช่วยกูละฉีกเลยฉีกเลย
ไม่ไม่
เฮ้ยวิ่งติด เฮ้ย โดดไม่ทัน
เออ
แต่
เรียบร้อย ฮิวกันไปเลยฮิวกันไปเลย เฮ้ยมันกำลังพากูกลับไปแถวนั้นแหละ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
ว่าท่าทางจะไม่น่ารอด <laughs> สองเครื่อง
ใช่เดี๋ยวส่งแล้วไม่นานรอด
ไม่ปั่นเลย เครื่องไม่หมุนเลย
เกลียดแบบนี้โคตรๆมันกำลังเดินมาหาพี่
มันมีเนื้อคอลลิ่งเหรอ
เอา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 ไม่เห็นอีก <laughs> มันไม่เห็นมันไม่เห็น
ทำไมต้องเจอด่านนี้วะด่านที่มันไม่ด่านที่มันไม่ปิดจะมีไหม
นั้นมาช่วยเราพร้อมกับ lightsaber คู่ใจ
จืด จืด
อ้าวเพื่อนแตก
จืดเพื่อนโดนอยู่
เอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย เพื่อนเล่นเดวิดไม่เอาเดไม่เอาไดฮาร์ดมา
ไม่เห็นแปลก
สวยโดนหลอกไฟ เนี่ยมีดมันยาว8 เมตรอ่ะ มันฟันลมจะชัดตะเกีย
เน็ตเรากากเปล่า
ใช่ตะเกียเพื่อนมันก็โดนพี่
เราตื่นเต้นกับมีดมันอ่ะ
มีดมันยาว
นั่นนั่นใจเย็นใจเย็น
มีดยาว8 เมตรแบบก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปเป็นแผลนี้
แมวเขาให้
What the heck
<laughs>
แล้วมันก็เดินผ่านไปเฉยเลยนะ
ไปไปไป ออกไปนั้น <laughs> ออกไป
เฮ้ยบอดี้บล็อกบอดี้บล็อก
เราเป็นเจไดแล้วเราต้องอย่ากลัวอะไร ไป จะไปดึงเพื่อน
แล้วเพื่อนแม่งอยู่ไหนวะเนี่ย
กูจะดึงเพื่อนแล้ว
ไม่เห็นเพื่อนได้ไงเนี่ย
ดึงแล้ว
มันกลับมันกลับมันกลับ
มันมองอ่ะมันมองไกล25 ล้านเมตร
โอ้ไอ้เหี้ยตาหรือเหี้ยอะไรวะนะ
ไม่รู้ที่รู้มันจุดจ้องจ้องจ้องดูใต้กระโปรงฉัน
กล้องดูดาว
เห็นไต
มันไปยัง
ไม่รู้
เพื่อนไม่เอาไดฮาร์ดมาแต่เอามองกล่องมาเนี่ยนะ
มันอยู่กับเพื่อนมาเฟรม
อยู่พี่
อยู่กับเพื่อนไม่ว่าหาเครื่องไม่เจอ
ตอนนี้เพื่อนกำลั
เครื่องที่เพื่อนโดนแขวนเมื่อกี้
งจะวนไม้ เพื่อนโดนหลอกไฟเรียบร้อย
ล่วงแล้วแตกเพื่อนแตก
มีดยาวจริงนี่นะมีดยาวจริง มีดยาวแบบยาวจัดจ้า กำลังไปท่าที่พี่แอบอยู่ <chuckles> เผยตัวให้มันเห็นอีกเอ้า
มันเป็นการหลอกไฟฆาตกร
โอ้ what the fuck
พี่ใช้ไฟฉายในการหลอกนะ นั่นไปช่วยเพื่อนเร็ว
พี่นันเอาไฟฉาย
มันแค่
กูดึงมาไกลแล้วกูดึงมันมาไกลแล้ว
มาทำไม ไม่ไกลเท่าไหร่น่ะ
ฟุบหลบได้เอ้าพ่อตายอย่ามา
<chuckles> บอกกันแล้วตัวนี้พี่มันยาว8 เมตร
นั่นกูลากมาไกลแล้วช่วยแล้วใช่ไหม
ข้างในห้องมีไม้อยู่นะ
ช่วยแล้ว
ท่านแน่
ทำอะไรเนี่ยโหพี่ตัวตัวของทีม
อะไร แต้มช่วยเพื่อนพี่เต็มเลยนะ
โหพี่แบบไม่มืออาชีพเลยอะ
ดูด้วยดูด้วยแต้มช่วยเพื่อนพี่เต็มพี่อย่ายอมตายได้เพื่อให้เพื่อนรอด
แย่โล
ช่วยกูด้วย Help me ช่วย
แล้วก็ยังไม่รอดเลย เอ้ย
กูกำลังไป
กูด้วย
เดี๋ยว
กูกำลังไป
อะไรกูเนี่ยความขัดแย้งนี่
หิวเร็วเปล่าหิวเร็วเปล่า
ออนก่อนออนก่อน
ฮิวเร็วได้นิดนึง ฮิวเร็วมากฮิวเร็วมากฮิวเร็วมาก
แต้มมันเต็มแล้วแต้มมันเยอะกว่าเราแล้ว
มันไม่อยู่กับเพื่อน
เปิดกล่องหากุญแจแดงออกมา
มันกระทืบเครื่องมึงอยู่แน่นอน
เพื่อนอะมันเพื่อนมีคนกล่อง
เพื่อนมีค้นกล่องมันได้ค้นบ้างไหมเนี่ย
พี่จะได้เหรอ เพื่อนมีคนกล่องนำข้ามเพื่อนเลย เล่นเดวิดคิงยังไงไม่เอาเลยฮาร์ดมาวะ
เหยียบไม้หนึ่งดอกจังหวะนี้
ยังไม่เอาเดดฮาร์ดมา จับหนูข้างบนฟาดใส่หน้ามันได้ไหม
เป็นเจไดแต่ใช้ยากมากเลยด่านเนี่ย
เพื่อนกำลังจะซ่อมเสร็จนะไม่ช้า
โอ้โห มันเหยียบเละเหยียบรัวๆเลย
เอ้า โถแค่ไปจู้กับมีไฟฉายไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวถ้ามันเดินตรงมามันก็น่าจะเห็นพี่แหละ แต่ถ้าไม่ตรงมาพี่ก็จะปั่นเครื่องนี้101เลย แบบ 100% โอ้โหแตก
โอ้ ยโอ้ ยโอ้ยติ้งหนึ่งหนึ่งติ้งหนึ่งหนึ่งติ้งหนึ่งติ้งหนึ่งหนึ่ง
ไปทำยังไงให้มันลอยได้วะ
อยู่ดีๆ
เออ
เอ้า
เรียบร้อยแตกแล้วรอบ
วิ่งชนหน้าต่าง
มีดยาวประมาณ8
สุดท้าย
ทำไม
เมตร
ของชีวิตนั้น
วิ่งชนหน้าต่างทำไมวะ คุณนันครับทำไมถึงวิ่งชนหน้าต่าง
คือ
ไม่กระโดดก่อนวะ
ไม่เข้าใจทำไมว่าทำไมหน้าต่างมันถึงไม่อ้าวไม่ลงเบสเมนต์ด้วยดีจัง
แต่ไงก็แตกรอบสุดท้ายเลยเพื่อน
มันต้องแบบกด spacebar รัวๆเลย
ใช่กูแตกแล้ว
ไอ้น้อย อ้าวมันไปหาเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นเครื่องสุดท้าย
โอเคมันไปหาเพื่อน
เครื่องสุดท้ายเสร็จแล้วเพื่อน
คือสุดท้ายคือถึง
เราจะโดนโนวันไปพร้อมกันนะเพื่อนนะ
โดนโอนนะพร้อมกัน
ไมเคิลเอาโนวันมาอีกเหรอ
แน่นอน มันชอบเอามาอยู่แล้วแหละเพราะมันไม่ต้องขั้นสามก็ตีเราล่วง
โอ้
ถึงไม่ได้เสพก็เยี่ยมม่วงได้
ใช่
สวยงาม ไม่มีไม้ด้วย
เอา โอ้โหทางยาว
เดี๋ยวจ้า
อ้าวหายพอดีหายพอดี
เอ้าเฮ้ยสองพอดีเว้ยแค่โคตรดวงดี พับไม้
เอาดิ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 
เออ สองหน้างามแต่เทียบไม่ยึดสอง
โป้งเขาให้เต็มตาเต็มตรา
หน้า ครับเล่นไม้เลยพี่เล่นไม้เลยไม่ต้องห่วงห่วงเข้าไปแล้ว
โอ
เอ้อ
ย ป้าบเขาให้สะพานเจได
เต็มตา
you know me
ไอ้เหี้ยสะใจว่ะไอ้ สัส
you know me
ไปกลับไปเล่นไม้เดิมกลับไปเล่นไม้เดิมกลับไปเล่นไม้เดิม
ไอ้เหี้ยแม่งมันเลย
อยู่รู้จักสะพานเจไดเปล่า
แหม
อ้าวมองมองป้าบอ้าวมองมองเขิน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 
ยืนมอง
ป้าบ
อุ้ย
ว้าว
ทำไมพี่สองขับแล้วมันตาบอดวะ
เข้าตาเข้าตา
ไอ้เหี้ยของจริง
ตามันแสบตาเหลือเกินอุ้ยไม้หมดไม้หมด
จบ
กด
โดด
แล้ว
ไดฮาร์ด
เข้าตู้โดด
อด
หนึ่งทีกด
เข้าตู้
ล้างตูด
ไดฮาร์ด
อดล้างตูด
เอาเลยเพื่อนอ้าวกูนึกมึงปั่นอยู่
อ่า จบแล้วเพื่อนจบแล้ว
ทำอะไร
ปัดเป็นสะพานเจได
เออเดดบายนี่เหี้ย
เลือดเจไดเต้
หายากจริงๆเลยสักคนอ่ะ ฮะ
เจไดกับพลังฟอสของ
ตีกูอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
เอารอดว่ะ
โอ้โหเหี้ยโอ้โหโดนจ้องเวลสาม
เรียบร้อยตึงสามมาแล้ว
ตึงหนึ่งตึงหนึ่ง
ยังไงก็โดนว่ะ
ตึงตึง
ตึงหนึ่ง
ยังไงก็โดนว่ะ
ตึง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 
มันจะ
เจอท่อเจอท่อเจอท่อยังเพื่อนเจอท่อยังเพื่อน
ถ้ามันจ้องปุ๊บมันจะ ตึ้ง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 
ล่วงล่วงเต็มหลังเต็มหลัง
ยังไงก็เต็มหลังไอ้เหี้ยเหลือหน่อย
เอ อแตกเรียบร้อยหมดแล้วชีวิตสภาเจไดกูก็หมดแล้ว
เละไอ้สัตว์เวิร์กว่ะ
คือ ผมมาลง